สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะมาสอนเรื่องของการตั้งค่า ว่าอะไรที่เราต้องใช้บ้างในกรณีที่เราจะทำการเซตบางอย่างสำหรับโปรเจกต์เรานะคะ ในกรณีที่เราเนี่ยต้องทำการสร้างเทมเพลตเองเนาะว่ามันเป็นส่วนสำคัญนะคะ ว่าเราต้องไปใช้งานยังไงต่อในโปรเจกต์ต่อๆไป ซึ่งการตั้งค่าตรงนี้ค่ะเราสามารถตั้งค่าแล้วก็เซฟเก็บเอาไว้ ครั้งต่อๆไปเนี่ยมันก็จะเป็นของเราเองแหละ ซึ่งมันก็ต้องตั้งหลายๆส่วนเพื่อที่จะให้ตัวเทมเพลตเนี่ยค่ะพร้อมที่จะใช้งานเนาะ อันนั้นคือเราจะค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะว่าการตั้งค่าเนี่ยมีอะไรกันบ้าง วิดีโอนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าที่เป็นเรื่องของตัว layer Layer อยู่ตรงไหนนะคะ เราสามารถเลือกได้สองอย่าง อย่างแรกเลยเราไปที่คำสั่ง option option นะ แล้วเลือกเป็นคำว่า element attribute และเลือกคำว่า layer ตรงส่วนนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของการตั้งค่าหมดเลยนะ อันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้องค์ประกอบของโมเดลเนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้ ทุกส่วนมีความสำคัญหมด layer สำคัญ ลายเส้นก็สำคัญ น้ำหนักเบอร์ปากกาก็สำคัญ fill นะ หรือว่าใน แคด ภาษา แคด เราเรียกว่า hatch อะไรเงี้ย อ่า ก็เป็นส่วนสำคัญ surface อ่า หรือว่าเรียกอย่างก็คือพวก material ก็สำคัญ building material คืออะไร คือองค์ประกอบของหลายๆอย่างเอาประกอบกัน อันนี้ก็สำคัญ เราจะยังไม่พูดถึงนะ เราจะพูดถึงทีละส่วน ก็คือเรื่องของตัว layer อ่ะ ทีนี้ถ้าเราไม่เลือกคำว่า option element attribute แล้วเลือกคำว่า layer เนี่ย เราสามารถเลือกได้ยังไง เราสามารถกดคำสั่งคือ control L เห็นคีย์ลัดตรงนี้ไหม นี่เขาบอกอยู่ว่าเป็น control L อ่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ control L นะคะ เวลามันขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นสองส่วน ส่วนแรกเลยให้เราเข้าใจก่อน ก็คือว่าทางด้านซ้ายมือคอลัมน์นี้นะ ที่เขียนว่า layer combination ตรงส่วนนี้ค่ะ คือกลุ่ม layer ที่เราต้องการใช้งาน อาคารของเราอะค่ะ มีกี่กลุ่ม คำว่ากลุ่มคืออะไร สมมติว่าเรามีงานกี่ประเภทแล้วกัน อ่ะ ซึ่งแต่ละประเภทอะ การใช้ layer มันจะไม่เท่ากันถูกไหมคะ ถ้างานสถาปัตย์เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเปิดเรื่องของ structure ถูกไหม อ่ะ แต่นี้พอเราเปิดเรื่องของงาน structure มันก็ไม่จำเป็นต้องเปิดผนังของงานสถาปัตย์ถูกปะ ดังนั้นคือพวกเนี้ยค่ะ ทุกตัวเนี่ยเขามี layer ดังนั้นคือเราต้องมาทำการสร้างเขาแล้วก็เซตเขาขึ้นมาก่อน ว่า layer ตัวเนี้ยควรที่จะอยู่ในกลุ่มของงานระบบประเภทไหน อ่ะ มันก็จะขึ้นมาอยู่ด้านซ้ายมือก่อน ซึ่งตัวนี้มันก็จะมีแบบงานสถาปัตย์ใช่ไหม อ่ะ ก็เป็นกลุ่ม layer ชุดหนึ่ง งานสถาปัตย์ที่เป็นเรื่องของงาน detail ก็เป็นอีกชุดหนึ่ง อ่า structural นะคะ ก็แบบพวกงานเจาะขั้นพื้น อ่ะ และพวก structural detail ก็พวกแบบแยกย่อยไปอีกนะคะ ไอ้พวกนี้คือ template มันถูกเซตขึ้นมา ซึ่งเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ คนนำไปใช้ หรือแล้วแต่องค์กรว่าเขาต้องการที่จะเซตไว้สำหรับใครบ้าง โดยชื่ออะไรบ้าง อ่ะทีนี้ถ้าเราแบบเป็นมือใหม่เนาะเราก็สามารถที่จะสร้างตรงส่วนนี้ขึ้นมาก่อน อย่างแรกเลยก็คือว่าอ่ะถ้าเราต้องสร้างนะ มันตอนนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด คอลัมน์เนาะ เราก็จะเพิ่ม สิบสอง โดยการกด สิบสอง แล้วก็ตั้งชื่อค่ะว่า สมมติว่าเราจะสร้างซึกมาหนึ่งกลุ่มแบบ อ่ะ แบบสถาแบบก่อสร้าง สถาปัตยกรรม เสร็จแล้วกดโอเค พอกดโอเคขึ้นมาเนี่ย เราจะมีคอลัมน์เนี่ยเกิดขึ้นหนึ่งตัวเนาะ ลูกโซ่กุญแจอะไรพวกเนี้ยเหมือนกันทั้งสองฝั่งเห็นไหมคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเหมือนกันเนาะ ตัวกุญแจตัวนี้นะคะ ลูกโซ่เนี่ยก็คือเหมือนเป็นการบอกว่าล็อก ถ้าเราอยู่ใน layer เนี่ยเราจะล็อกมันไม่ให้ใช้งาน ไม่ให้แก้ไข ไม่ให้ edit อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเวลามันจะล็อกมันล็อกไหน มันจะมาล็อกทางด้านขวามือตรงนี้ อย่างเช่น เราบอกว่าเอออันนี้เนาะคำว่า hidden เนี่ย เราอยากจะให้กลุ่มในแบบงานสถาปัตย์เนี่ยมันล็อก แล้วก็มาล็อกนี้ เสร็จแล้วเรากดอัปเดต เนี่ยเขาจะบอกว่าเนี่ย layer เนี่ยถูกล็อกแล้วนะ แต่ถ้าเราไปเลือกตัวอื่นนะมันจะถูกเปิดตาเห็นไหม เพราะว่ามันจะอ้างอิงจากตัวนี้ ตัวนี้คือการแสดงผลนะ ส่วนตัวนี้คือการตั้งค่านะ layer ทางด้านขวามือคือการตั้งค่า ด้านซ้ายคอลัมน์ตรงนี้คือการแสดงผลปึ๊บ เดี๋ยวขอกลับมาก่อน โอเค ทีนี้ทางด้านขวามือเนี่ยจะมาเขียนว่า layer layer เนี่ยก็มันมีเยอะแยะมากมาย ซึ่งแล้วแต่เราเป็นคนจัดกลุ่ม อาจจะเป็นกลุ่มเรื่องของงาน ทู ดี งาน ทรี ดี งานงาน detail งานแบบขยายงาน interior ซึ่งตรงส่วนเนี้ยคือเราสร้างได้หมดเลย สร้างได้ทุกระบบทางด้านซ้ายเนี่ยอาจจะใช้ร่วมกันก็ได้ หรืออาจจะปิดเลยก็ได้อ่ะทีนี้การสร้างเนาะสมมติว่าเราสร้างขึ้นมาหนึ่งตัว เราพิมพ์ไปว่า เอ อาร์ เอ อาร์ ของงานก่อสร้างเนาะ แบบแบบผนัง อย่างนี้ อ่ะพอเราพิมพ์แบบนี้ใช่ไหมคะ กดโอเคนะ มันก็จะวิ่งมาหนึ่งตัว ด้วยที่คำสั่งก็คือตัว A อ่ะมันจะมาอยู่ในหมวดของ Architect ด้วยชื่อแบบผนัง เมื่อเราทำการสร้างอะไรขึ้นมาใหม่เนี่ย ทางด้านซ้ายมือที่เป็นเรื่องแบบ layer combination เนี่ย ทุกตัวมันปิดตาหมดเลย เห็นปะเนี่ยปิดตาหมดเลย ทั้งที่ตอนแรกมันเปิดตาอยู่บ้าง ปิดตาอยู่บ้าง แต่พออะไรที่เราสร้างขึ้นใหม่เนี่ย ไอ้นี่มันเปิดตาอยู่ก็จริง แต่ทุกตัวปิดตาหมด เหตุผลเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่นะคะ ถ้าเราจะเซตให้ตัวเนี้ยไปอยู่ในกลุ่มงานไหน เราต้องกลับมาเซตในนี้ด้วย อย่างเช่น เราสร้างแบบผนังขึ้นมาหนึ่งอันใช่ไหม ซึ่งเป็นตัวใหม่ แล้วเราก็เป็นคนกำหนดค่าว่าแบบผนังเนี้ยเราจะใช้ในหมวดของงานอะไรบ้าง เช่น งานสถาปัตย์ ถ้าเราบอกว่าแบบผนังเนี้ยเราใช้ในกลุ่มงาน layer ชุดเนี้ย ให้เรามาเลือกตรงคอลัมน์เนี่ยค่ะ เนาะ แล้วก็เปิดลูกตาทีนึง เสร็จแล้วกดอัปเดตหนึ่งครั้ง นะ เสร็จแล้ว layer นี้เราใช้กับอะไรอีก เราใช้กับ สิบสอง เพราะเราสร้างเครื่องใหม่ใช่ไหมอ่ะ แล้วเราก็บอกว่าในกลุ่มของ layer สิบสอง เนี่ยใช้งานด้วย แล้วก็กดอัปเดตอีกหนึ่งครั้ง อย่างที่แจ้งตอนแรกแล้วเนาะว่า layer หนึ่งตัวเนี่ยสามารถใช้ได้หลายกลุ่ม และ layer ตรงส่วนเนี้ยถ้าคอลัมน์ไหนหรือกลุ่มไหนไม่ใช้ก็ปิดตาไป ซึ่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะต้องอัปเดตเขาเสมอ ถ้าไม่อัปเดตนะคะเขาจะไม่จำค่านะคะ อันนี้ก็จะไม่งงนะ ส่วนเรื่องของกุญแจ กุญแจคือการล็อก หมายความว่าไม่ให้ขยับไม่ให้เคลื่อนย้าย เมื่อไหร่ที่มันถูกล็อกเนี่ยแปลว่าเดี๋ยวมันจะมี message แจ้งเตือนขึ้นมาว่า คุณทำอะไรกับมันไม่ได้ เพราะว่าคุณมันล็อกอยู่ อ่ะ ส่วนรูปที่เป็นลูกตา มันก็มีได้สองอย่างก็คือมีเปิดและปิด อ่ะ ส่วนที่เป็นรูปที่ลักษณะที่เป็นแบบ เออ รูปที่เป็นเหมือนคล้ายๆขั้นบันไดอันเนี้ย มี surface กับเป็นแค่แบบ frame ถ้าเราติ๊กไปอ่ะ มันจะมีให้เลือกสองอย่าง อันนี้คือ surface ถ้าติ๊กหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นแบบ เห็นไหม เส้นมันจะเป็น frame frame มันเหมือนมันเป็นการเอาแบบ ฉันไม่เอาสีไม่เอาเส้น ไม่ใช่ ฉันไม่เอาพื้นผิว แต่ฉันจะเอาแค่เส้นนะ มันจะเห็นแค่เส้นเท่านั้น ซึ่งเส้นก็จะซ้อนทับกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะมองไม่เห็นแบบ ว่าผนังอันนี้ใช้สีอะไร แต่มันจะเห็นว่าแบบอาณาเขตของเส้นผนังอยู่ตรงไหนนะคะ ส่วนใหญ่อะไรที่มันเป็นแบบเส้นพวกเนี้ยมีไว้เพื่อใส่งานที่มันซ้อนทับกันอีกที อย่างเช่น งานผนังมีการซ้อนทับกับงานระบบ เราก็จะซ่อนงานผนังและเพื่อที่จะเปิดให้เห็นงานระบบชัดขึ้น โดยที่เราเห็น outline ของเส้นผนังอยู่ว่าเราจะเดินเส้นยังไง ที่แบบปิดเป็นไว้เป็นแบบ wireframe อะเอาไว้ใช้กับพวกงานระบบ โอเคนะ อันนี้ก็เปิดตาไปจ้ะ อ่ะ หลักๆของตัว layer จะมีแค่นี้นะคะ เรื่องของการตั้งค่า ตั้งค่าไม่ยาก แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงอะเราอาจจะงงเนาะ เพราะว่า layer เราเยอะ แล้วเราสร้างเยอะมันก็จะเยอะตามไปด้วย ซึ่งอะไรใช้ไม่ใช้เราก็ต้องมาเลือกกำหนดเปิดปิดตาเอานะคะอ่ะอย่างเช่นในกรณีเดี๋ยวลองเขียนให้ดูสักหนึ่งตัวเนาะ กดโอเค อ่ะทีนี้พอเรากดโอเคใช่ไหม เรารู้ได้ไงว่า layer เราอยู่กลุ่มไหน มันจะมีคอลัมน์ข้างล่างอะตรงนี้ เนี่ยมันจะมีอันนี้อยู่ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำงานกลุ่มงานระบบประเภทไหน สมมติว่าเราเลือกกลุ่มแบบงานสถาปัตย์ใช่ไหม อ่ะงานสถาปัตย์ใช่ไหมคะ ทีนี้มันเราเลือกผนังใช่ไหม ผนังเนี่ยมันก็บอกอยู่ว่าถ้าเราเลือกผนังในกลุ่มงานสถาปัตย์อันเนี้ย มันเปิดตาอยู่นะ แปลว่าเราใช้งานได้ เห็นไหม แต่ถ้าอะไรที่มันปิดตาอย่างเงี้ย เป็นสีเทาๆอ่ะ แปลว่าตรงนี้มันใช้ไม่ได้ ที่มันเปิดตาเนี่ยก็คือโอเค เราใช้ร่วมกันได้ อ่ะ ทีเนี้ยสมมติว่าเราสร้างขึ้นมา เราเขียนผนังนะ ด้วยผนังตัวนี้นะ เอ อาร์ ศูนย์ งานสถาปัตย์เขียนขึ้นไปหนึ่งเส้น อ่ะ ซูมเข้าไปนะคะ สมมตินะ เขียนแบบนี้ อืม อ่ะ มันก็จะบอกว่าเนี่ย layer ของงานผนังเนี่ยมันอยู่ที่ชุดนี้นะ และถ้าเกิดเราเขียนต่อ แล้วเราก็เปลี่ยนอันเนี้ยเป็นงานอื่น อย่างเช่น เราบอกว่า เออ เราจะเขียนเป็นของผนังที่เป็นเรื่องของ layer ฝ้า อ่ะ เขียนไป แบบนี้ ซึ่งความจริงเราเขียนผนังเหมือนกันถูกปะ แต่ว่าความแตกต่างคืออันเนี้ยคืออยู่ใน layer ของงานสถาปัตย์ อันเนี้ยคือผนังที่อยู่ในงานของฝ้า ตอนนี้มันเปิดพร้อมกันเหตุผลเพราะว่า layer ชุดเนี้ยสิบสองอ่ะ มันเปิดใช้งานทั้งงานสถาปัตย์แล้วก็งานฝ้า ตัวนี้ เมื่อกี้เราเลือกตัวนี้ใช่ไหม แล้วเราก็มีตัวนี้ใช่ไหม เนี่ยสองตัวนี้มันเปิดตาพร้อมกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราก็เป็นคนกำหนดค่าว่า เออ งานฝ้าเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่งานสถาปัตย์ใช่ไหม เราก็มาปิดตา ปิดตาเสร็จปั๊บเรามาบอกว่าเนี่ย งานสถาปัตย์ตัวเนี้ย เราปิดตานะ แล้วเราก็อัปเดต แปลว่ามันจะเหลือผนังแค่ซี่เดียว อันนี้จะหายไปทันที ซึ่งความจริงแล้วเราเขียนไปแล้ว ไม่ใช่ว่าเราลบนะคะ เราเขียนไปแล้ว แต่มันซ่อนอยู่นะ เสร็จแล้วกดโอเคนะ ปึ๊บ เห็นไหม มันหายไป สิ่งที่ข้อสังเกตคือว่ามักจะมีอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเสมอ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วเราก็เห็นอะไรอะ อะไรมันหายไป อะไรมันหายไป ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจ เหตุผลก็คือตั้งสติก่อนจ้า แล้วเราก็มาเช็คเลยคือว่าอะไรที่มันหายไปแบบเนี้ย ทำยังไงดีให้เห็นหมด เราก็ต้องสร้างกลุ่มขึ้นมาหนึ่งกลุ่มใช่ไหม กลุ่มนั้นก็คือเรียกว่ากลุ่ม all layer all layer คือเปิดทุกตัวเลยจ้ะแม่ เปิดให้หมดเลย แบบมีกี่ตัวเปิดให้หมด เปิดทิ้งเอาไว้เพื่อจะดูว่า เออ มันมีอะไรอยู่นะ มีอะไรอยู่นะที่มันซ่อนอยู่ข้างในที่เรายังมองไม่เห็นอะไรพวกเนี้ย อ่ะ ใช่ไหม เนี่ย เปิดทุกตัว เปิดเสร็จปั๊บ อัปเดตเลยจ้ะ กดโอเค เห็นปะ เราก็จะเห็นแล้วว่า อ๋อ layer ชุดนี้นะ เนี่ย all layer ถ้าเราเลือก all layer เราจะเห็นทุกตัวที่เราเขียนนะ แต่ถ้าเราเลือกเฉพาะงานสถาปัตย์ เอ๊ะ เราจะเห็นแค่นี้นะ ไม่เห็นผนังอีกอันนึงนะ แต่ถ้าเกิดเราเปิดงานฝ้าล่ะ ceiling อ่ะ ปุ๊บ เนี่ย มีอันนี้นะ อ่ะ ทีนี้อยากให้นี่หาย เหมือนกัน ถ้าเราอยู่ในกลุ่มงานฝ้าใช่ไหม เอ อาร์ อ่ะ Architect เราไม่เอานะจ๊ะ ปิดไปจ้ะ อย่างเงี้ย เห็นไหม เราเขียนผนังไปสองชิ้น อ่ะ เราก็มาเช็คดูงานสถาปัตย์มีอะไร มีทั้งงานสถาปัตย์ในเส้นนี้ อ่ะ แบบก่อสร้าง อ่ะ มีแค่หนึ่งชิ้น แบบฝ้า อ่ะ มีแค่หนึ่งชิ้น อยากเห็นทั้งหมดทำไง เปิดออไหม อย่างเงี้ย เออ นะคะ เราเขียนงานไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย มันสามารถเลือกเลือกและปิดได้ อย่างที่บอกว่าเราจะไม่นิยมเขียนงานผนังงานพื้นงานคานงานเสาตอหม้ออยู่ในแบบชุดเดียวกัน เราจะสร้างทั้งหมดเนี่ยไว้เซตเป็นคนละกลุ่ม หลังจากนั้นที่เราเซตเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราจะสามารถดูได้ว่า อ๋อ layer กลุ่มเนี้ยมันไว้เพื่อที่จะทำงานประเภทนี้นะ กลุ่ม layer ชุดเนี้ยไว้สำหรับทำงานประเภทนี้นะ เวลาเราใช้งานอ่ะ มันจะได้ไม่ซ้อนทับกันนะคะ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงอ่ะ เราอาจจะงงว่า เอ๊ะ เราตั้งค่าไว้ที่ layer ไหน ก็ไม่ต้องกลัว เรากลับมาเช็คได้ มากลับมาเปิดปิดตามันได้นะคะ เพื่อให้แบบของเราในการทำ Shop Drawing ต่อไปอ่ะ มันดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โอเค นะคะ นี่คือเรื่องของการตั้งค่าในกลุ่มของตัว layer ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการทดลองไปใช้อะลองเขียนงานขึ้นมาแล้วจะเห็นชัดเจนมากนะ เพราะว่า layer เป็นสิ่งสำคัญ และมันมันเป็นสิ่งที่มันติดมากับทุกตัวทุก element อยู่แล้วอะไม่ต้องห่วงนะคะว่าเราจะไม่เข้าใจ layer ทำไปสักพักหนึ่งเราแบบเปิดปิดเปิดไปเปิดมาเลย อ๋อ ปนกันนี่เองอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะแบบอ่าโอเคค่อยๆกลับมาแก้นะคะ เพราะว่าสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ยังไงก็อาจจะงงเรื่อง layer แหละ เพราะว่าเออในระบบของ แคด เนี่ย มันอาจจะมีแบบใช้ layer ร่วมกันก็จริง แต่เราก็จะเซตไปใช่ไหมว่าแบบอันนี้ใช้กับนี้อันนี้แต่ว่าเรื่องของพอเป็น BIM ปั๊บมันจะมีเรื่องของใช้ไม่ใช้เปิดตาปิดตา ซ้อนทับกัน ตัวนี้ใช้กับงานประเภทนี้อะไรเงี้ยนะคะ มันจะดูยุ่งยากแล้วก็เยอะแต่ประโยชน์มันมหาศาลนะคะนะคะ โอเค และเดี๋ยวเราก็พบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ เรื่องของการตั้งค่าเพื่อที่จะเอามาสร้างเทมเพลตโอเคนะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ